อีกหนึ่งรุ่นที่สวยน่ารักและใช้งานดี กระทัดรัดแล้วก็ครบครันทุกฟังก์ชันในการใช้งานคือสามพับเล็กหนังปลากระเบนที่ผลิตจากปลากระเบนสายพันธุ์ปลาใหญ่เม็ดไข่มุกใหญ่ๆสวยๆน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีม่วงนะคะใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ห้านิ้วสูงสามนิ้วทุกคนก่อนอื่นก่อนที่น้องเอ๋จะให้ราคาพี่ๆต้องดูราคาก่อนกระเป๋าหนังปลากระเบนราคาแบบนี้อยู่ยงคงกระพันทั้งในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ในเว็บไซต์นี่รุ่นเดียวกันนะ สามพันสี่สิบสอง บาทรุ่นนี้ สามพัน กว่าบาทค่ะพี่ๆค่ะน้องเอ๋จัดให้หลักร้อยหลักร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพี่ๆค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสีม่วงพี่ๆดูความน่ารักใกล้ๆนะ เม็ดสีสวยเม็ดไข่มุกสวยเม็ดใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยแล้วก็เงาเงาแล้วก็แววแววนะคะเปิดออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูอะไรนะดูอะไรก่อน ฟังเสียงอืม อ่าเสียงดังดูดังแป๊กแป๊กแป๊กเลยนะคะอะไรอย่างดีนะพี่พี่รุ่นนี้ใส่บัตรได้ถึงสิบใบนะคะดูดูดูตรงนี้สามตรงนี้สามนะคะเออตรงนี้สี่นะคะตรงนี้ห้านะคะเออเอาใหม่ตรงนี้สามตรงนี้สามเป็นหก หกแล้วค่ะหกตรงนี้นะคะก็เป็นเจ็ดเออตรงนี้ได้เจ็ดนะเออตรงนี้ได้แปดนะคะตรงนี้ได้เก้าเออใส่ได้เก้าใบใส่บัตรได้เก้าใบแล้วก็มีช่องใส่เหรียญตรงนี้นี่พี่พี่ดูช่องใส่เหรียญตรงนี้เห็นไหมคะนี่ ใส่ตังเหรียญได้นะคะก็คือมันใช้งานครบมากๆเลยพี่พี่ค่ะแล้วก็ช่องใส่ตังเห็นไหมคะใส่ตังล้วงเข้าล้วงออกง่ายล้วงเข้าล้วงออกสะดวกสบายอันนี้น้องเอ๋ใช้งานให้ดูพี่ๆจะได้นึกภาพออกนะคะว่าเออดูเหมือนมันจะเล็กมันจะใช้งานอะไรได้นี่ใช้อย่างนี้แล้วหนังปลากระเบนแท้น่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทถูกมากจริงๆนะสีที่หนึ่งสีม่วงต่อไปค่ะสีที่สองสีดำ สวยมากพี่พี่ดู เม็ดใหญ่ๆแววๆเลยค่ะ น้องเอ๋จะเลือกแต่ไข่มุกเม็ดใหญ่ๆมาทำให้กับพี่ๆเลยนะสวยแน่นอนปลาสายพันธุ์ใหญ่แน่นอนพี่ๆดูสีดำนี่หนูหมุนให้ดูมุมนี้มุมนี้สวยทุกมุมเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ดูข้างในข้างในเห็นไหมสวยมากหนังสวยมากเพราะว่าใช้หนังวัวแท้มาผลิตให้ค่ะสำหรับด้านในนะคะก็ใส่หนังแท้ให้ค่ะต่อไปค่ะสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะอ่ะดูความสวย ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชท ได้เลยนะคะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะและสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะดูเปิดเข้ามาหนังสวยทุกใบสวยทุกสีคัดปลาสายพันธุ์ใหญ่ทำให้ทุกใบเม็ดใหญ่เม็ดสวยทุกใบจริงๆสีต่อไปสีแดงวาย เม็ดไข่มุกใหญ่สวยเงาแวววาวมาก นี่คือหนังที่แข็งแรงที่สุดในโลกนะคะพี่ๆ ปลากระเบนเป็นหนังที่แข็งแรงที่สุดในโลก มันสามารถเอาไฟเผาเอามีดกรีดได้ ไม่เป็นไร ลองเป็นหนังชนิดอื่นกระเป๋าทั่วๆไปโดนสะเก็ดไฟก็ละลายแล้วค่ะ แต่คุณสมบัติของอัญมณี ไม่ว่าจะเป็นทองคำเพชรนะคะ ไข่มุก แร่ธาตุต่างๆ พวกนี้ทนไฟได้หมด กระเบนก็เช่นเดียวกัน น้องเนี่ยจึงจัดอยู่ในประเภทอัญมณีแห่งใต้ท้องทะเลลึก ไม่ใช่แค่กระเป๋า มันไม่ใช่แค่กระเป๋าสตางค์ แต่น้องเป็นไข่มุกด้วยค่ะทุกคน ต่อไปน้องเอ๋ให้ดูสีต่อไปนะคะ สีเขียว อืม ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวสดค่ะ พี่ๆค่ะ หนังที่แข็งแรงที่สุดเนาะ พี่ๆเป็นอัญมณีเนาะ เออ นอกจากจะ อ่า มีดกรีด เอ่อ ไฟเผา ไม่เป็นไรแล้ว มีดกรีดก็ไม่เข้า ถ้าเกิดว่าจะตัดจะแต่งต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ มาตรฐานระดับงานก่อสร้าง ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือแบบทั่วๆไปทำไม่ได้ ต้องเป็นเครื่องมือเฉพาะ มีมาตรฐานความแข็งแรงนะคะ แบบระดับงานก่อสร้างเลย อย่างเช่น ปลากระเบนสารอย่างเงี้ย จะมาทำงานเครื่องหนังเนี้ยค่ะ ต้องใช้มาตรฐานระดับนั้นเลยนะคะ พี่ๆ แข็งแรงที่สุด ต่อไปค่ะ สีชมพู ดูสีนะคะ มีแต่สีสวยๆ พี่ๆค่ะ เกิดวันไหนก็ใช้สีนั้น อย่างน้องเอ๋เนี่ยเกิดวันอังคารจะทาปากสีแดง ทาเล็บสีแดง ใส่เสื้อผ้าสีชมพูบ่อย เพราะเป็นสี สีที่เพิ่มพลังงานให้กับคนวันอังคารนะคะ พี่ๆ เรื่องพวกนี้ต้องเอาไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะ อ่ะ ดูสีชมพู ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเขาก็พิสูจน์ให้เราเราเราแล้วอะคือเรื่องเอ่อพลังงานจากแสงสีเสียงอะเขาพิสูจน์ให้เราเห็นได้ด้วยตาอยู่แล้วนะคะแบบทั่วโลกอยู่แล้วอะค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็คือพี่ๆก็หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ฟังได้เลยทีเนี้ยเวลาเราจะเลือกใช้สีไหนกระเป๋าสตางค์สีไหนเสื้อผ้าเครื่องสำอางสีไหนอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราอะเพิ่มพลังงานให้เราแบบเหลือเชื่อเลยนะเออก็มันเป็นพลังงานของเราเราเกิดมาไม่เหมือนกันแต่ละวันอะแล้วเราจะใช้เหมือนคนอื่นโอเคเราเห็นคนอื่นสวยเราอยากได้แบบนั้นอะได้แต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวของเราที่แท้จริงไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริงเสน่ห์ของเราที่แท้จริงอย่างคนอื่นอาจจะมองว่าสีเรียบๆอาจจะดูดีแต่สำหรับน้องเอ๋แล้วคือจืดเลยไม่เกิดเลยเพราะฉะนั้นสีที่ให้พลังงานของน้องเอ๋เนี่ยเป็นพวกสีที่น้องเอ๋ใช้อยู่ตอนนี้ค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> แล้วได้ผลไหมล่ะได้ค่ะได้ผลค่ะต่อไปสีฟ้าน้ำทะเลนะเห็นไหมพี่ๆเกิดวันไหนพี่ๆสอบถามได้นะคะเออเกิดวันไหนอยากใช้สีไหนสอบถามได้เพราะว่าน้องเอ๋เนี่ย ทำกระเป๋ามาไม่รู้กี่สี ตอบข้อความมาทุกวันเกิดนะคะ แล้วก็ เราทำมาก็เพื่อที่จะไม่ได้แค่ส่งความสวยให้กับลูกค้า แต่น้องเอ๋น่ะต้องการที่จะให้ลูกค้าใช้งานของน้องเอ๋แล้ว ใช้กระเป๋าของน้องเอ๋แล้ว ได้ผล ได้ผล จากสีกระเป๋าสวยๆ เรียกเงินเข้าดีอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้สีประจำวันเกิดนะคะทำให้ อ่าดึงดูดพลังงานการเงินได้ดีนะคะ รวมไปถึงหนังปลากระเบน อันนี้สีเขียวพาสเทล หนังปลากระเบน เขา เป็นหนังเป็นสัตว์ที่มีความเป็นสิริมงคลด้านการเงิน ความหมายเกี่ยวกับการเงินเลยคือหนังปลากระเบน ในบรรดาหนังทุกชนิดนะพี่ๆ ในบรรดาหนังแต่ละชนิดแต่ละชนิดนี่นะ ปลากระเบนนี่จะโดดเด่นเรื่องเงินที่สุด น้องเอ๋ก็พูดเรื่องเนี้ยนะมาไม่ต่ำกว่าแปดปี ส่วนตัวน้องเอ๋นะคะ ใช้หนังปลากระเบนมาเป็นชนิดแรก เพราะฉะนั้นน้องเอ๋ชื่นชอบเขาแล้วก็ ปังค่ะ เงินเขาดี อันนี้คือคนที่ชอบนะ แต่พูดจากใจนะพี่ๆ ถ้าไม่ชอบ ไม่เข้า มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับพลังงาน ดวงสัมพันธ์ จิตวิญญาณ เพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตมาก่อนนะคะ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตมาก่อน น้องเอ๋จึงจะไม่ค่อยพูดว่าปลากระเบนเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองมากสักเท่าไหร่ แต่จะอธิบายข้อดีที่เขามีทั้งหมดให้ฟัง ให้พี่ๆชอบเขา เพราะว่าน้องเอ๋เชื่อเหลือเกินว่าถ้าพี่ๆได้รู้ว่า เขามีคุณสมบัติยังไง เขาสวยยังไง เขาแข็งแรงไง ถ้าพี่ๆชอบเขาปังอยู่แล้ว คนที่ชอบเนี่ยพี่ๆ ของเคยมีชีวิตของเคยมีจิตวิญญาณ มันมี ดวงสัมพันธ์กันนะคะ มันจะเกื้อหนุนกันค่ะ ไม่งั้นน่ะพี่ๆ คนจีน หรือคนที่ซื้อหนังปลากระเบนทุกๆคนน่ะ จะไม่ซื้อซ้ำเลย จะแบบ ลองใช้แล้วไม่ถูกใจอาจจะเลิกใช้ไปเลยเนี่ย แต่คนที่เคยใช้เขาก็จะใช้อยู่อย่างนั้น เขาจะรัก เขาจะห่วง เขาจะดูแลอย่างนั้น เหมือนน้องเอ๋เนี่ย พูดรีวิวมาแปดปี ยังไม่เคยเบื่อเลยค่ะ พูดได้ตลอด พูดถึงข้อดี เพราะว่างานน้องเอ๋ยาก งานน้องเอ๋ไม่เหมือนใคร ต้นทุนก็สูง สูงกว่ากระเป๋าทั่วๆไป น้องเอ๋ภูมิใจนะคะ ได้ส่งงานคุณภาพ ส่งงานสวย นี่สีแดงสด งานสวย งานคุณภาพ ต้นทุนสูงนะคะ ของแท้อย่างเงี้ย น้องเอ๋ส่งให้ลูกค้าแบบเนี้ย เราต้องภูมิใจอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ เออ ให้พูดร้อยรอบก็ ไม่เบื่อ นี่พูดมาเกินร้อยรอบแล้วนะ พูดมาแปดปีแล้วนะ ไม่รักจริงไม่อยู่ยงคงกระพันขนาดนี้นะพี่ๆ เออ นางปลากระเบนนะ ถ้าได้ใช้คือ คนที่ได้ใช้จะชอบจากประสบการณ์น้องเอ๋นะคะ ใครที่ได้ซื้อไปแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ มีใบที่หนึ่งก็จะต้องมีใบที่สอง จากประสบการณ์น้องเอ๋เลยลูกค้าที่เคยซื้อไปครั้งแรกอาจจะดูเราเช็คเราเช็คประวัติเราขายของจริงไหมเราขายมานานหรือยัง แต่พอซื้อไปแล้วรู้ว่าของน้องเอ๋เป็นของแท้ของดี ราคาไม่แพง เท่านั้นแหละค่ะพี่ๆลูกค้าได้กลับมาซื้อเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามกันทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อค่ะที่สีส้ม สีส้มการเงินของคนวันอังคารพุธพฤหัสและศุกร์ค่ะ ตัวนี้นะเวลาโดนแดดโดนไฟเงาวิบวับเลยนะพี่ๆโดนแดดโดนไฟนี่เงาวิบวับวิบวับสวยงามมากเลยอ่ะอืมนี่สีพาสเทลบ้าง สี เบจโก สวยและเรียบหรูน่ารักคือพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆใช้งานแค่ใส่เงิน ใส่บัตรใส่เหรียญนะนะ แบบกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ แบบใช้ในชีวิตประจำวันอะคือกระเป๋ามันก็มีหลายแบบเนาะกระเป๋าที่เราพกพาใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กระเป๋าที่บางคนสัมภาระเยอะก็ต้องเลือกใช้ที่ใหญ่กว่านี้ น้องเอ๋ก็ขายกระเป๋าหลายไซส์ใช่ไหมคะ ไซส์เล็กก็สำหรับเหมาะสำหรับคนที่พกพาขนาดเล็ก คนที่พกเยอะๆก็ต้องเลือกไซส์ใหญ่ไปเลยนะคะ เราก็มีอัปเดตให้พี่ๆชมสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป พี่ๆชื่นชอบแบบไหนพี่ๆก็ทักมาได้เลยนะ ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ น้องเอ๋จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ได้ของแท้แน่นอน น้องเอ๋ใจดีมากด้วย อยากจะขอดูภาพขอดูข้อมูลเพิ่มเติม ขอได้เลยยินดีรับใช้ ยินดีบริการทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ